อสรพิษ อสรพิษ โอ้ สวัสดีครับผมชื่อโตโน่เป็นพี่คนโตมีน้องชื่อฤทธิ์
ถ้ามึงไม่หยุดกูจะเข้าไปสะกิด
อสรพิษ
ถามนิดนึงเรื่องอสรพิษเนาะมีภาพสามคนรวมตัว
ครับ ครับ ครับก็ ผมไม่รู้ว่าเขาให้พูดหรือยังนะ แต่ถ้าในความคิดผมก็ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นประมาณ 70-80% แล้วครับเพราะว่ามีการจริงๆอ่ะ มีเสียงเรียกร้องทุกปีนะ ว่าอยากให้จัด แต่ว่า มีปีนี้แหละ ที่ ได้มาเจอกันทั้ง3คนรวมถึงทีมงานทุกๆคนด้วย ก็รู้สึกว่ามีลุ้นครับแล้วก็การประชุมก็เป็นไปด้วยความสนุก แล้วก็อบอุ่นเพราะว่าไม่ใช่แค่กันกับฤทธิ์นะ แต่เราได้เจอกับพี่ๆ ทุกคนที่สร้างเรามา พี่ๆบางคนที่ไปเดินสมัคร เดอะสตาร์ครับ พี่ๆทีมงาน Exact มันรู้สึกอบอุ่นคิดถึงเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตัวเราเองก็ไปมาเยอะครับ ไปเล่นคอนเสิร์ตที่นั่นที่นี่ ไปถ่ายละครไปถ่ายหนัง ครั้งนี้จะได้กลับมาที่บ้าน ได้มาเจอกับน้องๆก็รู้สึกตื่นเต้น ครับ
แล้วได้คุยอะไรกับกันกับฤทธิ์มากที่สุด
กับกันเนี่ยจะได้คุย บ่อยเพราะว่ากันจะไปเตะบอลกับเราด้วยเวลาก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่ละครกับหนังยังไม่เปิดเราก็ จะ ลดไขมันด้วยการเตะบอลด้วย กันก็จะไปเจอก็จะได้คุยกับกันเรื่อยๆ จนล่าสุดนี่แหละที่ได้มาเจอพร้อมกันทั้ง3คนครับ
แต่ว่าฤทธิ์นี่คือเจอน้อยหน่อยเนาะ
ไม่ได้เจอนานมากเลยก็ได้ยินว่าฤทธิ์ไปเปิดคลินิกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าใครที่เป็นแฟนๆก็คือรอลุ้นโปรเจกต์นี้เนาะพี่โน่
ครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนั่นแหละผมว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญนะ ความสุขกำลังใจความรัก ทุกๆอย่างผมว่าเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะให้กันถ้าพวกเราอาชีพของพวกเราหน้าที่ของพวกเราคือการสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้กับทุกๆคน เรามาทำหน้าที่นั้นให้เต็มที่กันเถอะครับ
เกาะติดวงการบันเทิงทั้งวันทุกวันที่เพจวันบันเทิง กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมแชร์กันด้วยนะ